วันนี้ก็จะมาแนะนำเซ็นเซอร์กันหนีบประตูนะครับของ Ai Automation เพื่อความปลอดภัยนะครับที่เหนือกว่า อันนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ที่เหนือชั้นเลยนะครับ ลองมาดูกันครับ โดยปกตินะครับ ประตูรีโมทของเราจะมีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบเป็นตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์กันหนีบ แต่ว่า บางทีถ้าประตูมันวิ่งมาเนี่ยโอกาสที่ประตูมันจะหนีบ ก็ยังมีขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นระบบ safety เมื่อมีการหนีบนะครับ ประตูจะหยุดทันทีครับ ลองมาทดสอบกันนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเรามีอะไรมาขวางปุ๊บประตูจะหยุดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นลูกยางนะครับ สำหรับหนีบคนหนีบเด็กหนีบรถนะครับ จะหยุดทันทีครับ ไม่หนีบไม่หนีบรถครับ ส่วนระบบเซ็นเซอร์จะทำงานต่างกันนะครับ ระบบเซ็นเซอร์คือ ทางลูกค้า หรือผู้ใช้งานจะต้องผ่านเซ็นเซอร์เท่านั้นนะครับ ประตูถึงจะถอย อันนี้โอกาสที่ว่าประตูจะหนีบก็ยังมีอยู่นะครับ ขอแนะนำนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ beam นะครับ ระบบนี้กันหนีบได้แน่นอนนะครับ เมื่อหนีบปุ๊บประตูจะหยุดทันทีครับ สุดยอดเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่เราไม่หยุดพัฒนาครับ